สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ อ่าวันนี้เรามาเจออะไรเอ่ยนี่ครับ เคยเห็นกันหรือเปล่าครับเนี่ย มันคืออะไรนะครับ เอ๊นี่คล้ายๆกับ เออคล้ายๆกับไข่ไข่หมึกนะ ไข่หมึกนะเป็นวุ้นๆนะฮะแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีตัวเดียวในประเทศไทยนะครับ หรือว่าอาจจะมีตัวเดียวในโลกก็ได้เลย <laughs> ไอหอยประเภทนี้นะครับ
เข้าจริงๆนะนั่นนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอ๊ะมันคล้ายๆหอยสังนะ ดูไปดูมาก็เหมือนหอยสังทั่วไปนะครับ
แต่ว่ามันมีไข่ใช่ไหม
เออแต่มันมันมีไข่ด้วยผมก็แปลกใจนะครับ มันเป็นเพราะอะไร <laughs> นี่ครับนี่นี่หอยหนามนะแบบนี้นะครับ แต่นี่ก็เป็นหอยสังนะฮะนี่ครับคนละอย่างกันนะ
ลอตเตอรี่ก็ไม่มาขายนะวันนี้นะซื้อสัก
ดูครับ
ใบดีวะ
เออ เป็นหอยประหลาดหรือเปล่าหอยมีไข่เนี่ยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นของประหลาดหรือเปล่านะครับ หรือว่าที่อื่นก็มีครับแบบนี้ครับเพื่อนๆดูสิครับ อ๋อหอยสัง หอยสังนี่เป็นหอยที่กินได้นะครับ กินเนื้อได้นะฮะ นี่ครับดู เออแปลกดีเหมือนกัน จริงๆแล้วมันก็คือหอยสังแหละครับ แต่ว่าSunitJo ล้อเล่นนะฮะ ก็คือเอาเอาไข่หมึกนะครับ เข้าไปใส่ข้างในนี้นะครับ แต่ผมว่าถ้ามีจริงมันน่าจะดีนะครับ ก็เหมือนกับไข่อ่าหอยออกไข่แบบนี้นะครับ แล้วก็ไข่มันสามารถกินได้ด้วยนะครับ น่าจะดีนะ มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าไข่หมึกเนี่ยครับ เอาไปลวก ไอพี่ไข่แบบนี้เขาไปลวกแล้วแล้วยำกินได้มีคนบอก
เออไม่รู้ดิไม่ไม่เคยกิน
ไข่แบบนี้เอาไปลวก แล้วก็ยำวะ
โอ้ยลองทำดูดิ
มันน่าจะกินได้แหละมันคงไม่เป็นไรหรอก
แต่มันน่าจะกินได้
อ่า เอาไปลวกแล้วมันก็แข็งๆอ่ะ อ่า แล้วก็
ลองลอง
เอาไปยำ
ดูซิว่ามันแข็งไหมนี่ไม่เคย
ไม่เคยลวกใช่ไหม
ไม่เคยลองเอาไปทำดู
อ๋อ คือคนเลยเขาไม่เคยลวกกินนะครับเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ทิ้งกันนะครับ แต่มีมีผู้รู้เขาบอกว่ามันเอาไปลวกแล้วก็ไปยำได้นะครับ
ปากตัวนึงเล็บ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเทออกนะครับแหมไปหลอกเพื่อนๆไม่ได้ครับ นี่ครับ บอกว่าหอยมีไข่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็เอามาเอามาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าถ้ามันแบบนี้ ถ้าไข่ออกไอไข่ไอหอยออกไข่แบบนี้น่าจะแปลกนะครับ จะเทออกก่อนนะครับ
จะไปต้มแล้ว
นี่เทออกมาแล้วครับ จริงๆแล้วประเด็นคืออยากจะให้ดูไข่หมึกนี่เองนะครับ นี่ครับ อ่าหอยหอยสังเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อสีส้มสีดำนั่นคือทานได้นะครับ เป็นเนื้อนะฮะนี่ครับ
ไม่ได้มันหรอก
นี่ครับ
หนุนได้ไหมวะ
อ่ะเรามาดูนี่นี่เลยโอ้โห นี่ครับ
แต่ว่าเขา
เป็นเหมือนวุ้นเลยนะครับ
ขาวนะ
นี่เหมือนวุ้นเลย มันเป็นไข่ไข่หมึกหอมหมึกหอมหรือหมึกสอกพี่เนี่ยไข่หมึกอะไร
ไข่หมึกหอม
หมึกหอมนะครับ ผมก็ลืมแล้วถามเขาบ่อยแล้วครับ ไข่หมึกหอมมันนิ่มเป็นวุ้นเลยนะดู สวยมากนะผมชอบนะชอบมาเล่นมันนิ่มๆดีเนี่ย นิ่มๆแบบโอ้โห นี่น่ามากินนะครับ เดี๋ยวลองกินดูนะ เดี๋ยวผมจะลองกินสดๆดูนะครับคุณผู้ชมครับ มีคนมองหน้าครับว่ากล้ากินจริงเปล่านะครับ <laughs> มีคนลุ้นนะครับ อ่ะพี่กินกินดิบโชว์ได้ป่ะ กินดิบโชว์ได้ไหม กินโชว์หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
<laughs> ไข่เนี่ยไข่หมึกนะครับ ไม่มีใครกล้ากินโชว์เลยนะฮะเออแปลกนะ ต้องไปลวกก่อนนะ อ่ำ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ สวยดีสวยดีนะครับ ก็เห็นแปลกๆดีฮะก็เลยถ่ายมาให้ชมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ไข่หมึกหอมนะครับ บางเบิดครับผม เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ